ทักมาหากันที่ไปแล้วจะถามทำไม วันนี้ฉัน เป็นอย่างไร จะให้ฉันตอบเธอว่าไง มีคนโทรมานะคะจิ๊บกำลังไลฟ์นะคะยังรับสายไม่ได้นะคะวันนี้สีเปลี่ยนเป็นสีเขียว <laughs> สวัสดีน้องวงเดือนจ้า สวัสดีน้องวงเดือนด้วยนะคะ สิบสองล้านคนมาอย่างรวดเร็วเนาะ รับโทรศัพท์ไม่ได้นะจ๊ะใครกำลังโทรมาก็มาดูไลฟ์พี่จิ๊บก่อนเนาะวันนี้ก็มาส่งกำลังใจให้เร็วหน่อยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพี่จิ๊บจะไปสวดมนต์วันนี้วันพระเป็นวันพระยังไม่รู้เลยว่าเป็นวันพระข้างข้างขึ้นเนาะ เออข้างขึ้นขึ้นแปดค่ำ วันนี้เป็นวันขึ้นแปดค่ำเดือนเดือนหกแล้วเนาะเดือนหกหรือเดือนเจ็ดอะไม่แน่ใจ แต่ว่า อืมใช่ไหม วันนี้ฉัน อ๋อวันนี้แรมแรมแปดค่ำเดือนหกนะคะ ใช่วันนี้ เดือนหกแล้ว สวัสดีน้องน้ำพึ่งสิทธิวันนี้มาไวค่ะวันนี้พี่จิ๊บมาไวหน่อยวันนี้วันพระจะไปสวดมนต์ด้วยนะคะน้องต๊อกบอกว่าพี่จิ๊บนับวันยิ่งสวยสวยขึ้นทุกวันเหรอคะ โอ้ยขอบพระคุณค่ะ ไหว้สวัสดีไปในตัวเลยนะคะวันนี้พี่จิ๊บมาเร็วเนาะน้องไอซ์ชนายศสบายดีเอ้ยจิ๊บเป็นจังใด น้องไนซ์น้องไนซ์คะตอนแรกว่าจะได้พากันได้สัมภาษณ์อาทิตย์นี้คือสิได้เลื่อนกันไปอีกเพราะว่าทางการลาวทางสปป.ลาววันนี้ก็มาประกาศใช่ไหมคะว่าให้สืบต่อการปิดปิดล็อกดาวน์ก็คือจะปิดล็อกดาวน์เยอะเอ่อคือไม่ให้ไปมากันระหว่างระหว่างแขวงเนี่ย จนถึงวันที่ยี่สิบพฤษภาคมก็คือนับจากพรุ่งนี้ก็คือนับจากวันที่ห้าไปอีกสิบห้าวันเนาะเพราะว่าวันนี้ก็มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งพันยี่สิบหก คนแล้วตอนนี้ก็มีหลายๆทางการจีนเนาะก็มาช่วยเหลือแล้วนะคะทางผู้เชี่ยวชาญทางการจีนก็เข้ามาแล้วเพราะว่าในสปป.ลาวตอนนี้ก็มีประชาชนพลเมืองคนชาวจีนเนี่ยมาอยู่เยอะเหมือนกันนะคะแล้วก็เขาก็ไม่ได้ทิ้งกันเนาะ เพราะอยู่ดินแดนติดกันด้วย ทีนี้งานของเราก็มันก็จะแบบไปมาได้อยู่ในเรื่องของการขนส่งพวกเรื่องของ รถขนส่งนะคะแต่ว่า ฟังดูข่าวมันเหมือนจะน่ากลัวแต่จริงๆแล้วเนี่ยคือยังพอเดินทางได้อยู่นะเพียงแต่ว่าหลายๆคนเขาก็ยังจะกลัวๆกันอยู่นะคะก็ดูแลตัวเองกันเขาก็เลยจะออกไปไหนมาไหนน้อยน้อยกว่าปกติอย่างที่หนองคายเองก็หลังวันหลังห้าทุ่มเขาก็ไม่ให้ออกออก นอกพื้นที่และนอกนอกเขตและก็ต้องดูแลกันคือตอนนี้ทุกคนต่างก็ต้องระวังตัวกันเยอะมากเลยอย่างพี่จิ๊บก็นั่งทำงานอยู่ตรงเนี้ยก็ยังทำกันอยู่นะคะวันนี้ห้าสิบเอ็ดล้านคนวันนี้ช่วงช่วงกลางช่วงเวลาเนี่ยมันจะมีเอ่อจะมีคนมาดูเยอะเนาะน้องพิมพ์ชัยวงศ์สบายดีจ้าน้องพรบุญมาสวัสดีนะคะน้องจิรศักดิ์สวัสดีค่ะน้องน้ำพึ่งสิทธิส่งหัวใจมารัวๆน้องส้มอภิรักษ์มาแล้วค่ะพี่จิ๊บคิดถึงเนาะจิ๊บกับขึ้นฮอนขึ้นกันจ้าขอบคุณค่ะน้องพรพรน้องพรพรก็มีร้านอาหารอินเดียนะคะอาหารอินเดียที่อยู่อำเภอเมืองสระบุรีใครผ่านไปผ่านมาทักไปได้นะน้องนิรันดร์อินชุรันนะคะคุณพ่อน้องลูกชิ้นแล้วก็น้องเตชินมาแล้วนะคะ <laughs> น่ารักมากเลยเนี่ยวันนี้พี่จิ๊บก็เลยมาส่งกำลังใจให้แล้วก็มาอัปเดตข้อมูลในส่วนของการเดินทางในสปป.ลาวอาจจะช้าหน่อยหรือยากหน่อยอย่างวันนี้มีทีมงานพี่จิ๊บไปยื่นเอกสารที่กงสุลลาวตรงประตูไซเนาะกระทรวงการต่างประเทศเพื่อที่จะเอาเข้ามานำใช้ทีเนี้ยทางการสปป.ลาวเองเขาก็มา ก็ก็แจ้งทางทีมงานว่าไม่รู้ว่าหัวหน้าจะมาเซ็นวันไหน <laughs> คือเขาสลับกันมาทำงานอย่างเงี้ยจิ๊บก็รออยู่ว่าเอกสารมีเอกสารที่จะออกมาจากฝั่งลาวที่พี่จิ๊บเอ่อน้องแก้วโอลามสบายดีจ้าไว้ผมทรงนี้พี่จิ๊บดูเด็กสวยเหรอคะโอ้ยน่ารักจังเลยค่ะขอบคุณค่ะคือช่วงเนี้ยเราต้องสระผมอยู่บ้านไงน้องแก้วเราก็แบบว่าไปทำสวยข้างนอกไม่ได้พี่จิ๊บก็ย่านด้วยกันเพราะเป็นว่าย่าน ย่านอยู่เพราะว่าเมื่อวันเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วน่ะคือทางหนองคายคนติดเยอะมากเพราะว่าไปไป ในส่วนของมันเป็นคลัสเตอร์ของส่วน ฟิตเนสใช่ไหมคะที่หนองคายจะมีฟิตเนสอยู่แห่งหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะ คนไปเยอะแล้วก็กลายเป็นว่าคนที่จังหวัดทางแถบภาคกลางภาคไม่แน่ใจสมุทรสาครหรือสมุทรสงครามเขามาเขามาที่ ฟิตเนสตรงเนี้ยแล้วเขาก็มา train กับเทรนเนอร์ก็ติดกับเทรนเนอร์ไปก็เป็นคลัสเตอร์เทรนเนอร์ก็มาติดเป็นคลัสเตอร์ในกลุ่มของคนในจังหวัดหนองคายดูนะคะขนาดคนที่อยู่พลพิสัยเฝ้าไร่อ่ะเขามาเล่นเขาก็ยังมาเล่น ฟิตเนส แห่งเนี้ยแล้วก็ติดกระจายกันออกไปทีเนี้ยแต่ว่าสองวันแล้วนะคะวันที่สามที่สี่ที่ผ่านมาก็ คนที่หนองคายก็ไม่มีใครติดเพิ่มที่ติดมามากก็จะเป็นช่วงก่อนหน้านี้ค่ะที่เป็นคลัสเตอร์ของของตัว เทรนเนอร์ของฟิตเนสเนี่ยแหละค่ะก็กระจายกันไปเรื่อยเลยกระจายกันไปทั่วเลยตอนนี้คือเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราจะต้องดูแลตรงฟิตเนสน่ะก็จะมีคนไปทำสวยทำผมมาไงที่ร้านทำผมบ้างที่หรือว่าจะไปวัดไปอะไรอย่างเงี้ยบ้างไปปั๊มไปอย่างเงี้ยพี่จิ๊บก็กลัวนะพี่จิ๊บก็จะไม่ค่อยเดินทางออกนอกนอกพื้นที่เท่าไหร่คือไปก็คือจะไปน้อยมากนะคะช่วงนี้ก็เลยต้องทำผมเองสระผมเองมันก็จะเป็นกระเซาะกระเซิงซึ่งมันก็จะดูเด็กไปอีกแบบหนึ่งใช่ไหมคะน้องแก้วโอรัมคืออ่าความหมายก็แค่อยากจะมาบอกว่าพี่จิ๊บไม่ได้ไปทำสวย มันก็เลยยังจะดูแบบอย่างเงี้ยเนาะมันก็เหมือนเด็กๆโทรหาพี่จิ๊บไม่รับเลยน้องดาค่ะพี่จิ๊บอะน้องดาใช่ไหมน้องดาเมืองแม่ใช่ไหมพี่จิ๊บ save เบอร์ไว้อยู่เด้อนี่กะกะหัวก็โกไล่ไปปี๊ดหนึ่งน้องดาก็โทรมาหาพี่จิ๊บด้วยจ้าเดี๋ยวจบไลฟ์เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จิ๊บโทรกลับหาเด้อปรึกษาเรื่องลูกเรื่องลูกเนี่ยเอ่อถ้าน้องจะปรึกษาเรื่องลูกน้องคิดดีๆก่อนนะเพราะว่าการจะเอาลูกกับเรื่อง เรื่องตัวของเอตัวเองเนี่ยเอาเรื่องตัวเองก่อนดีไหม จริงๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวโทรหาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์เสร็จเดี๋ยวโทรหานะคะน้องน้องดาน้องดา มาดูพี่จิ๊บไลฟ์พอดีเนาะน้องจันซุกสบายดีจ้าน้องบุญมีสวัสดีนะคะน้องวันใหม่ชัยยะถ้าบัตรขาดกลับบ้านแล้วทำใหม่ได้ไหมได้ค่ะหมายถึงว่ากลับไปแล้วก็ต้องรอให้ด่านเป็นปกติแล้วค่อยค่อยกลับมามาใหม่นะคะซึ่งกลับไปทำเอ่อกลับไปทำบัตรใหม่ก็กลับได้นะคะหรือถ้า ไม่ได้อยู่นครหลวงเวียงจันทร์พี่จิ๊บก็ทำให้ได้น้องกอล์ฟสวัสดีจ้าขอนแก่นก็เยอะเนาะใช่ขอนแก่นอุดรเนี่ยก็ติดแบบว่าเป็นคลัสเตอร์ที่ค่อนข้างน่ากลัวอยู่เหมือนกันค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะในในแถบนี้ขอนแก่นจะเป็นพื้นที่สีแดงแล้ว <laughs> สีแดงเข้มเลย ต้องระวังตัวนะคะน้องกอล์ฟกับน้องแมรี่แต่ว่าดีตรงที่ว่าน้องกอล์ฟน้องแมรี่ก็อยู่นอกเมืองหน่อยอยู่ที่อำเภอน้ำพองนะคะไม่รู้ว่าน้ำพองมีคนติดเยอะไหมแต่ว่ายังไงเราก็ดูแลตัวเองเนาะน้องติ๊กเวียงสวรรค์สบายดีจ้าน้องแอร์พิลาลมพี่จิ๊บขอใบรับรองให้แล้วนะอย่าลืมโอนตังนะคะ <laughs> น้องพรบุญมาก็บอกขายของแถวไหนก็เงียบมากๆเลยค่ะใช่ค่ะน้องน้องพรจ๋าทุกที่นะคะเราก็ต้องทำใจร่มๆเดี๋ยวพี่จิ๊บไลฟ์เสร็จพี่จิ๊บก็จะไป นั่งสมาธิสวดมนต์แล้วค่ะพี่จิ๊บดูแลตัวเองด้วยได้ค่ะได้มันน่ากลัวมากใช่คราวคราวนี้คือเป็นความรู้สึกที่หลายๆคนก็คงจะมีความรู้สึกเหมือนกันกับพี่จิ๊บแหละคือ หวาดหวั่นเพราะมันมาเร็วมาก <laughs> มาเร็วยังกับอะไรก็ไม่รู้นะมันเหมือนมาเร็วยิ่งกว่าวันมามากอีกนะคะน้องนุชสาวบ้านยอดเกลือมาแล้วนะจ๊ะน้องนุชกับน้องเอ็ดดี้ก็เหมือนกันนะคะฝั่งสมุทรปราการก็ต้องระวังตัวเนาะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งออกไปไหนมาไหนนะคะ เดี๋ยวคุยกันค่ะน้องดายังไงก็แบบนี้ก็ง่ายไปอีกแบบเมนบจาขอบคุณหลายๆเดี๋ยวจะเอาเป็นว่าทุกคนก็ต้องอยู่บ้านนะคะแล้วก็ดูแลตัวเองโอเคค่ะน้องแอร์เดี๋ยวพี่จะยังไงก็คงได้รับ ทันอยู่เนาะเพราะว่าขอไปเรียบร้อยแล้วจริงๆวันนี้เป็นวันหยุดราชการทางกงสุลลาวก็หยุดนะคะแล้วก็จริงๆสถานทูตลาวอ่ะพรุ่งนี้ก็ก็เปิดแล้วเนาะพรุ่งนี้สถานทูตลาวก็คงเปิดแล้ววันที่ห้าเอ่อ อะไรต่างๆก็ก็เปิดดำเนินการแล้วแต่ว่าวันจันทร์หน้าวันที่สิบก็ยังเป็นวันพืชมงคล ก็คงจะมีการมีหยุดกันอีก เอ่อเป็นเสาร์อาทิตย์จันทร์ไปอีกนะคะคือช่วงพฤษภาก็ ก็จะน่าจะเป็นช่วงนี้แหละที่จะมีวันหยุดเยอะหน่อยนะคะแล้วก็วันวันวิสาขบูชาก็จะเป็นวันที่ยี่สิบหกพฤษภาอีกช่วงเดือนพฤษภาก็ค่อนข้างหยุดเยอะเหมือนกันนะแต่ว่าก็ดีแล้วเพราะว่าหลายๆคนก็จะได้ไม่ต้องออกไปทำงานนะคะแล้วก็เอ่อเราก็มาฟังข่าวฟังข่าวทางออนไลน์แล้วแล้วข่าวอันไหนที่เอ่อเชื่อถือได้ไม่เชื่อถือได้ยังไงตอนนี้คนที่เราทำออนไลน์หรือว่าผ่านการใช้งานในระบบออนไลน์มาก็เยอะแล้วเนี่ยก็คงจะมีการ ดูข้อมูลดีๆเนาะว่าอันไหนของจริงอันไหนของปลอมนะคะน้องดอกไม้สวัสดีค่ะน้องคนจนผู้ยิ่งใหญ่สวัสดีนะคะน้องนัดกับน้องนีใช่ไหมอันนี้ก็อยู่กันคนละประเทศแล้วก็ห่างกันมาเป็นปีแล้วนะคะยังไงอดทนไว้ให้ได้นะคะพี่จะอยากจะบอกเหมือนเดิมก็คือใครอดทนจนถึงที่สุดได้อะคนนั้นจะรอดรอดที่เนี้ยก็คือรอดในการที่จะเจอกับความสุขที่มันจะกลับมาเหมือนยิ่งกว่าเดิมพี่คิดว่าเที่ยวนี้มันมันเป็นเที่ยวที่แบบว่าไม่ไม่รู้จะมาเที่ยวที่สี่อีกไหมแต่ว่าขอให้เที่ยวนี้มันผ่านไปได้อย่างดีทุกทุกคนขอให้รอดผ่านพ้นไปได้ด้วยดีในช่วงนี้นะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนมาเป็นกำลังใจแล้วก็ ดูแลตัวเองคือดีที่สุดคือทำตัวเองให้ให้แบบมีกำลังใจมากที่สุดไม่ต้องไปเสพข่าวเยอะดูแค่เป็นข้อมูลอ่ะตรงนี้ตรงนี้เราจะได้ระวังตัวว่าตรงเนี้ยถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงไปเหมือนอย่างพี่จิ๊บเนี่ยเวลาเราจะไปไหนเราก็ดูว่าอ่ะตรงนี้มันก็เอ่อไม่ได้เสี่ยงมากหรือว่าถ้า ถ้าใครเสี่ยงจริงๆนะเอ่ออย่างที่เราดูข่าวกันหรือมีหมอหรือว่าเภสัชกรหรือว่าพยาบาลหรือว่า ผู้บุคลากรทางการแพทย์ที่เขามีความรู้เนาะเขาก็แชร์ข้อมูลมาเยอะๆในเรื่องของการทดสอบสวัสดีจ้าน้องหนูตินพัฒน์คุณนายมาแล้วผมมาแล้วคุณนายจะไปนอนไหมยังค่ะเพิ่งมาเหมือนกัน <laughs> เมื่อวานนี่มาสายเห็นบ่ล่ะเมื่อวานพี่จิ๊บก็มาดึกด้วยแหละพี่จิ๊บจะเล่าให้ฟังว่าบุคลากรทางการแพทย์ที่เขาเก่งๆแล้วก็มีความสามารถทางด้านเทคโนโลยีเขาก็เอาข้อมูลมาแชร์กันผ่านออนไลน์บางอันที่ว่าเชื่อถือได้เราก็เราก็ทำปฏิบัติตามเนาะอย่างเช่นในเรื่องของการ กลั้นหายใจในส่วนที่ทดสอบปอดว่าปกติหรือว่าเป็นยังไงเพราะว่า เชื้อช่วงนี้มันก็เชื้อแบบว่าติดแล้วก็จะไม่ค่อยรู้ตัวมันเป็นเชื้อที่กลายพันธุ์ขนาดไหนก็ไม่รู้เนาะแต่ว่าเราก็ทดสอบไว้ทุกๆเช้ากันก็ยังดีนะคะเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราไม่ควรที่จะลืมก็คือการดื่มดื่มน้ำอุ่นเยอะๆบ่อยๆทุกจิบทุกๆสิบห้านาทีอย่าปล่อยให้คอแห้งลิ้นแห้งปากแห้งเพราะว่าถ้าเกิดเราโชคร้ายติดเชื้อขึ้นมาแล้วมันยังอยู่ในลำคอการที่เราดื่มน้ำบ่อยๆแล้วเอาเอาเชื้อลงไปในกระเพาะอาหารได้ไอ้ตัวน้ำย่อยของน้ำย่อยของกระเพาะอาหารเนี่ยจะช่วยฆ่าเชื้อด้วยเพื่อที่จะไม่ให้มันแบบว่าติดอยู่ที่ที่ ปากเราแล้วก็ลงไปทางปอดเนี่ยมันจะทำให้ปอดเสียหายได้แต่ว่าถ้าเราเอามันลงไปคือถ้าเราดื่มน้ำบ่อยๆเราจะพามันลงไปที่กระเพาะอาหารได้เร็วมันก็จะไม่ไม่แพร่กระจายไปที่ปอดแล้วก็เรายังมีโอกาสที่จะหายได้แล้วก็ไม่ทำลายปอดตัวเองอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญจริงๆในเรื่องที่เราจะต้องหาความรู้พวกนี้ไว้นะคะแล้วก็มีอะไรบ้างที่เราทำแล้วเราจะทำให้ปลอดภัยจากการที่บางทีอาจจะติดเชื้อมาแล้วมันเชื้อมันเร็วเนาะบางทีพี่จิ๊บยังรู้สึกเลยว่าเออเฮ้ยเป็นหรือเปล่าเราก็ต้องดูแลป้องกันตัวเองไว้อย่าให้เป็นเยอะแล้วก็ทำให้มันหายไปจากชีวิตเราให้เร็วที่สุดนะคะเพราะวันนี้รู้สึกว่าตัวเองเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอะลิ้นไม่ค่อยได้รสชาติรู้สึกเจ็บลิ้นน่ะก็แบบว่าอัดวิตามินซีเข้าไปทั้งเช้ากลางวันเย็นเพราะว่าตอนนี้เขาบอกให้ ปกติแล้ววิตามินซีทานได้ประมาณวันละ หนึ่งพัน กรัมเนี่ยก็ถือว่าเลิศแล้วแต่ว่าช่วง ถ้ามีเชื้ออะไรพวกนี้ทานได้สัก สองพัน กรัมหรือ สามพัน กรัมก็ได้เนาะสำหรับคนมีเชื้อแล้วเนี่ย สามพัน เช้ากลางวันเย็นได้เลยสำหรับวิตามินซีและสิ่งที่ขาดเนาะเมื่อวานพี่จิ๊บไปหาตะเวนซื้อไอ้เนี่ยค่ะสวัสดีน้องเพชรสมดีนะจ๊ะมาแล้วมาแล้ววันนี้พี่จิ๊บไม่มาค่ำเนาะเพราะช่วงเดือนเมษามาค่ำแล้วแบบน้องๆก็มาดูกันไม่ค่อยได้เลยจะอยู่ได้เฉพาะคนที่แบบว่าอยู่ดึกกันได้จริงๆเท่านั้นอ่าวันนี้พี่จิ๊บมาเล่าให้ฟังในส่วนของให้กำลังใจด้วยให้ข้อมูลด้วยแล้วก็เผยแพร่ในช่วงเรื่องนี้เพื่อที่ให้เป็น แฟนเพจของพี่จิ๊บเนี่ยจะได้รู้วิธีการป้องกันแล้วก็ดูแลตัวเองว่าไปแล้วก็ดื่มน้ำด้วยนะคะวันนี้สีชมพูนะคะก็ต้องดื่มน้ำแก้วสีชมพูเนาะ เมื่อยก็จะจิบน้ำอยู่เรื่อยๆแล้วก็เติมน้ำอุ่นไม่พี่ไม่ได้กินน้ำเย็นจะกินน้ำเย็นน้อยมากคือเวลากระหายจริงๆถึงกินน้ำเย็นนะคะสวัสดีค่ะน้องละตีน้องนุกสวัสดีค่ะที่เราอยู่ในไทยใช่ไหมคะหายใจแท่นบ่จ้า แหมพี่จิ๊บชอบพูดก็แหมก็น้องหนูเนี่ยอย่าเพิ่งมาแซวสวัสดีค่ะอาจารย์กฤษนะคะสินแสกฤษเป็นผู้ผู้ที่มีความสามารถในเรื่องของการดูฮวงจุ้ยโงเห้งด้วยนะคะพี่จิ๊บเคย เชิญอาจารย์มาดูฮวงจุ้ยที่บ้านด้วยนะคะที่บ้านหลังเดิมเนาะแต่ตอนนี้ย้ายมาที่ใหม่แล้วนะคะอาจารย์ไม่ได้เชิญอาจารย์มาดูเลยนะคะคุณน้องพิมพรสบายดีจ้าก็สินแสกฤษเป็น บุคคลที่เก่งมากนะเริ่มน่าเริ่มใส่ด้วยนะคะยังไงก็ลองติดตามดูเนาะเดี๋ยวพี่จิ๊บมาเล่าให้ฟังต่อเรื่องของการดูแลตัวเองในช่วงของอ่าที่เราไม่รู้เลยว่าเราจะมีเชื้อไหมหรือได้รับเชื้อไหมเราต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุดเพราะสิ่งนี้ไม่มีใครที่จะมาทำแทนเราได้อย่างพี่จิ๊บนะสวัสดีน้องน้อยฟ้าหลังฝนสดใสเสมอเดี๋ยวมันก็สิหายไปแล้วตอนนี้ยังมีฝนปล่อยๆกันอยู่เนาะช่วงนี้น้องน้อยวิไลพรก็มานะคะสวัสดีค่ะน้องน้อยแฟนตัวยงน้องลิกสวัสดีจ้ะก็ ในเรื่องของการที่จะดูแลตัวเองเนี่ยไม่มีใครบังคับเราได้แล้วก็มามาเหมือนจับล็อกล็อกเราได้วันนี้เมื่อวานพี่จิ๊บไปซื้อวิตามินเล่าต่อเนาะไปซื้อวิตามินทั้งเซนทรัมทั้งวิตามินดีตอนแรกเนี่ยคือได้รับอของน้องเฉียงอ่ะเป็นซึ่งเป็น เป็น คู่รักที่ส่งที่ทำงานในโรงพยาบาลด้วยนะคะแล้วก็ยื่นเอกสารจดทะเบียนสมรสก็ใกล้แล้วล่ะค่ะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้ออกมาจากฝั่งลาวเหมือนกันนะคะน้องลูกน้ำสวัสดีจ้าน้องสาสบายดีจ้าแล้วพี่จิ๊บจะบอกว่า น้องเขาส่งวิดีโอมาอันนึงอ่ะให้ดูจากเภสัชกรคนหน้าตาน่ารักคนหนึ่งแล้วเขาก็แชร์มาว่าใครที่เป็นโควิดแล้วแล้วไม่สามารถที่จะไปโรงพยาบาลได้เนี่ยสามารถที่จะปฏิบัติตัว หายามาหกชนิดหรือแปดชนิดเนี่ยมาไว้เพื่อที่จะดูแลตัวเองได้ซึ่งวันนี้พี่จิ๊บให้น้องที่บ้านไปหาซื้อฟ้าทลายโจรกลายเป็นว่าไม่มีขายในหนองคายแล้วค่ะในในส่วนที่ไปหาดูเนาะทั้งโลตัสแมคโครแล้วก็ที่เซเว่นแถวบ้านก็ไม่มีนะคะน้องปาปุ้ยสบายดีจ้าน้องต้นวสุว่ายังไงนะคะผมเห็นพี่จิ๊บสวดมนต์ผมก็นั่งสมาธิดูบ้างครับพอหลับตาก็เห็นแต่หน้า ยาย หน้านายกเหรอคะใกล้สำเร็จออนไลน์แล้วใช่ไหม เห็นแต่หน้ายายยายนายกหรือเปล่าคะนายกใช่ไหมเห็นแต่หน้าลุงตู่ เห็นเห็นหนาเล่าเพราะว่าเล่าออกหนาอันจอที่วีดูเป็นประจานน้องปังปอนสบายดีจ้า น้องพรพรที่บ้านกินตลอดค่ะฟ้าทลายโจรดีจังเลยอ่ะน้องพรพรรู้ไหมว่าวันนี้พี่จิ๊บเอ่อเริ่มตระหนักแล้วนะแล้วกลายเป็นว่า ไม่มีขายในหนองคายและเมื่อวานนี้ไปหาซื้อวิตามินนะที่เขาบอกว่าวิตามิน ดี สาม อ่ะก็เป็น ตัวหนึ่งที่ช่วยเหลือป้องกันคือปกติพี่จะจะมีวิตามินซีไปติดบ้านแล้วก็ซิงค์วิตามินวิตามินรวมเนี่ยไว้ตลอดอยู่แล้วแต่ไอ้ ดี สาม เราไม่เคยรู้จักเลยเราก็เลยไปหาหาในเภสัชกรเมื่อวานเนี้ย ทุกร้านบอกว่าขาดตลาดขาดตลาดขาดตลาดหมดเลยพี่จิ๊บก็เลยโอ้โหคนเริ่มแบบเหมือนสมัยที่ไอ้แมสหน้ากากหรือเปล่าตอนนี้นะ หน้ากากอนามัยเนี่ยเดี๋ยวนี้พี่จิ๊บก็ต้องหาแบบว่าไอ้เนี่ยมาใส่นะคะที่แบบว่ากันไอ้ตัวกันรองตัวเนี้ยค่อนข้างช่วยได้เยอะเลยนะคะตัวกันรองรองเอ่อหน้ากากเพราะว่าเราจะต้องใส่ขับรถด้วยเนาะเพราะว่าตอนนี้เขามีกฎหมายที่แบบว่าต้องใส่ขับรถแล้วเราถ้าเราใส่บ่อยๆนานๆคือพี่เข้าใจเลยว่าคนที่ใส่ ใส่หน้ากากบ่อยๆเนี่ยเขาแบบอึดอัดขนาดไหนเพราะปกติพี่ก็จะใส่เฉพาะเวลาไปโลตัสไปในที่ชุมชนเยอะๆแต่ว่าไม่ได้ใส่เวลาขับรถไงแต่ตอนนี้คือเนี่ยพอซื้อตัวนี้มามันจะช่วยได้เยอะเลยอะค่ะแล้วมันก็จะทำให้แบบว่ามันมีมันมีพื้นที่ในการที่จะหายใจเห็นไหมมันไม่ต้องมาติดหน้าเยอะคือถ้าเราไม่มีไอ้ตัวเนี้ยมันจะติดหน้าจนเราหายใจไม่ออกนะคะ ติดหน้าแบบชนิดที่แบบเออต้องเอาออกมาอย่างเงี้ยบางทีทำอย่างนี้ก็ผิดกฎหมายอีกใช่ไหมน้องๆ <laughs> ปีที่แล้วเพชรซื้อฟ้าทลายโจรไว้ใช่ไหมคะโอ้ดีจังเลยเนาะช่วงนี้กลายเป็นว่าหายขาด <laughs> หาไม่มีเลยค่ะมันกลายเป็นขาดตลาดไปเลยทั้งวิตามิน ดี สาม เอ่อไม่รู้ซิงซิงยังหาได้นะซิงยังหาได้แล้วก็ฟ้าทลายโจรหาไม่ได้ไอ้เม็ดฟู่สมัยตอนที่พี่จิ๊บเป็นหวัดเนี่ยเขาจะให้กินเม็ดฟู่เพื่อที่จะป้องกันหวัดลงคอไอ้ตัวเนี้ยก็ยังไม่คือที่บ้านยังพอมีแต่ว่ายังไม่ได้ถามหาซื้อเลยก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนาะแต่ว่า เรื่องของหน้ากากอนามัยตัวนี้ช่วยได้เยอะมากๆเลยค่ะถ้าใครต้องใส่บ่อยๆเนาะพี่จิ๊บแนะนำเพราะว่าเมื่อใส่แล้วเวลาเปื้อนเราก็เอาตัวนี้ไปซักล้างแล้วเราก็เอาเอาเอ่อ หน้ากากอนามัยของเราเนี่ยเอาไปทิ้งได้เนาะแต่ว่าตอนนี้เขาบอกเวลาทิ้งเนี่ยให้ตัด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 แล้วก็ม้วนใส่ในใส่ในเอ่อใส่ในขวดขวดน้ำเพื่อที่จะ ป้องกันไม่ให้ติดเชื้อกับทางผู้เก็บขยะอีกอย่างเงี้ยโอ้มันแบบเยอะแยะมากมายเลยชีวิตนี้ <laughs> น้องนิดาวุฒิพงศ์สวัสดีจ้าก็นะคะมาเล่าให้ฟังมาเป็นกำลังใจมาส่งข้อมูลให้เนาะว่าแต่ละที่แต่ละคนเป็นยังไงแล้วก็ดูแลตัวเองเนี่ยไม่มีใครมาทำแทนเราได้นะคะเราต้องทำเองอย่างพี่จิ๊บซื้อซิงค์มาให้พี่นพเนี่ยไม่คือเราก็วางไว้ให้เขานั่นแหละว่าเนี่ยนะต้องกินต้องกินเพื่อที่จะดูแลตัวเองนะเอ่ออันนี้คือไม่ได้เอาไปกรอกปากให้นะคะถ้าจะกินหรือไม่กินก็อยู่ที่ตัวเองแล้วล่ะเพราะเราซื้อมาให้แล้วน้อยสั่งมาเพราะน้อยต้องใส่ทั้งวันใช่ไหมคะเออใช่ใช่อันนี้ดีมากเลยน้องน้อยดีมากเลยเพราะว่าตอนแรกพี่จิ๊บสั่งมาห้าอันแล้วพอเราใส่ดีเราก็กระจายแจกให้กับคนที่เรารู้สึกว่าเขาจำเป็นต้องใส่บ่อยๆอย่างพนักงานหรือว่าคนที่พี่จิ๊บรู้จักนะก็ก็เลยสั่งก็เลยใส่เอ่อเอาให้แล้วก็สั่งมาเพิ่มเป็นอีกสิบอันนะคะเพราะว่าเห็นว่าลูกๆอะไรเงี้ยอาจจะต้องได้ใช้บ่อยๆเพราะเนาะแล้วก็ในทางการลาวตอนนี้โรงเรียนต่างๆก็ปิดปิดโรงเรียนเนาะอย่างหลายๆแขวงก็ปิดอย่างนครปากเซก็ที่จำปาสักแล้วก็ไซยบุรีก็ปิดโรงเรียนกันแล้วนะคะนครหลวงเวียงจันทร์ก็ปิดเนาะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ทางเอ่อทางในสปป.ลาวเขาจะเปิดเรียนแต่ว่าในเมืองไทยเนี่ยเป็นการปิดเทอมใหญ่คือเขาจะมีการสลับกันอยู่แล้วไงคะ จริงค่ะต้องป้องกันใครใครก็ทำอะไรแทนเราไม่ได้เนาะน้องใบพรสวัสดีนะคะเดี๋ยวใครสงสัยน้องหลุยสวัสดีจ้าจิ๊บซื้อที่ไหนจิ๊บซื้อทางไลน์อ่ะทางไลน์ถ้าเราเห็นขึ้นมาแบบว่ามีโฆษณาค่ะไลน์หรือ Facebook ก็มีนะแบบว่าเวลา <laughs> แล้วเมื่อวานไปซื้อหน้ากากอนามัยเตรียมไว้อีกสามกล่องกล่องนึงมันก็จะมีอยู่หลายอันเนาะเราก็เตรียมไว้เพราะว่าสมัยก่อนนี่ก็คือซื้อมาเป็นกล่องใหญ่ๆเลยก็แจกหมดเลยอันไหนที่ใครที่พอเราจะช่วยเหลือได้เราก็แจกแล้วก็ให้เขาไปนะคะแล้วก็ ต้องดูแลในเรื่องของอาหารการกินในเรื่องของการดื่มน้ำการพักผ่อนจริงๆพี่จิ๊บเป็นคนนอนดึกหลายๆคนก็คงนอนดึกนั่นแหละค่ะแต่ว่าให้เรานอนให้เต็มอิ่มก็คือตื่นสายหน่อยก็ไม่เป็นไรถ้าจำเป็นเนาะแต่ถ้าใครตื่นสายไม่ได้ก็ต้องนอนเร็วๆนะพี่จิ๊บก็เลยถึงต้องมาเร็วไงเพื่อที่จะไม่ให้น้องๆมาแบบว่ามาดูกันย้อนหลังอาจจะมาดูย้อนหลังก็ได้เพราะว่าพี่จิ๊บไม่ซีเรียสว่าจะต้องมาดูในช่วงสดแต่บางคนอยากมาเมาท์มอยกับพี่จิ๊บไง <laughs> ก็เลยชอบมาดูตอนสดใช่ไหม น้องอดิศรสวัสดีค่ะติดตามตลอดเลยค่ะขอบพระคุณนะคะเอาเป็นว่าใครสนใจอยากจะทำเรื่องจดทะเบียนสมรสซึ่งจริงๆอ่ะมันก็ทำได้อยู่นั่นแหละค่ะก็เอกสารไปมาได้อยู่ตลอดตลอดแต่ว่าอย่างอันเนี้ยเนาะ ช่วงนี้พี่จิ๊บก็จะต้องรับรองเอกสารนำใช้เอกสารทางทางในสปป.ลาวเวลาเขาจะยื่น ในส่วนของ กรมการกรมการกงสุลที่กระทรวงการต่างประเทศสุดท้ายเนี่ย เขาจะต้องมีการเอาเอกสารที่มีตราประทับตัวเนี้ยมาให้ทางกงสุลลาวประทับลำนำใช้ที่สปป.ลาวอีกก็เลยจะ อันสิเว้าให้ฟังว่า ยิ่งมีโควิดนะมีแต่เหตุให้อีหยังมันยากขึ้นอันใดง่ายๆอันเป็นตะพานให้กับบ่พานให้เด้อน้องๆเอ้ยจิ๊บละเหนื่อยแทนการเอเอกสารงานเอกสารที่จิ๊บเคยมาเล่าให้ฟังเนาะว่างานเอกสารคนที่ทำน่ะถึงจะรู้ว่ามันกว่าจะผ่านมาสามารถนำใช้ได้เนี่ยเมื่อไหร่ยังไงเนี่ยนั่นแหละโอ้ยเจ็บเจ็บหัวจนบ่ฮู้สิว่าจังไดแต่เราต้องผ่านทำมันให้ได้ทำมันให้สามารถนำใช้ให้ได้จนถึงขั้นสุดท้ายเลยนะคะอันนี้เราไม่ลดละอยู่แล้วมันจะยากแค่ไหนหรือจะมีการปรับเปลี่ยนหมุนเวียนวิธีการยังไงเปลี่ยนเจ้าหน้าที่ใหม่มาทำอะไรยังไงเราก็จะต้องทำให้มันเสร็จให้ได้ให้สำเร็จให้ได้เพื่อที่จะให้นำใช้ได้เนาะเราคือกัดไม่ปล่อยอยู่แล้ว <laughs> ไปก่อนจ้าได้ค่ะน้องน้องพรบุญมานะคะเดี๋ยวมาเบิงไมยามาเหม่าม้อยเนาะจ้ะแล้วก็ทางในสปป.ลาวตอนนี้ก็มีผู้ติดเชื้ออยู่ที่ หนึ่งพัน กับอีก ยี่สิบหก คนทะลุพันคนไปแล้วไม่คิดว่าจะทะลุพันคนแต่ว่าดีตรงที่ว่าในสปป.ลาวอ่ะไม่มีคนเสียชีวิตเนาะยังไม่มีคนเสียชีวิตแต่ในไทยเนี่ยวันนี้ก็มีคนเสียชีวิต อีกเพิ่มอีกยี่สิบเจ็ดคนเมื่อวานเนี่ยสามสิบเอ็ดคนคือคนคนตาย แบบเยอะขึ้นมากเลยค่ะพี่จิ๊บเองก็แบบโอ้โหมันจะไม่กลัวก็เริ่มจะ <laughs> มันต้องคิดแล้วไหมอ่ะมันต้องไอ้นี่แล้วนะคะมันต้องดูแลแล้ว เล็กก็สนใจใช่ไหมคะน้องเล็กสนใจเอาเลยจ้ะน้องเล็ก เนี่ยนะคะพี่จิ๊บซื้อมาตอนแรกเนี่ยห้าอันสามร้อยกว่าบาทตอนนี้ก็คือถ้าสิบอันก็หกร้อย หกร้อยห้าสิบอะไรเนี่ยแหละมันก็จะถูกลงสวัสดีค่ะพี่จิ๊บขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะน้องหลุยน้องหลุยน้องโยวาก็เช่นกันนะคะรอให้จนถึงวันนั้นให้ได้นะคะเพราะว่ามันใกล้แล้วอของเราเนี่ยใกล้มากนะคะน้องหลุยก็ ผ่านมาได้จนถึงขั้นนี้มันต้องผ่านไปได้สิเรา <laughs> อย่าให้มันกันนั้นเลยนะเราต้องผ่านไปให้ได้ผ่านไปแบบว่าให้เอ่อ ให้ให้มันรอดอะค่ะให้มันรอดพ้นในช่วงของวิกฤตช่วงนี้เนาะน้องออนสบายดีจ้าต่อพัดใหม่ ใหม่เท่าไหร่คะพี่จิ๊บวีซ่าเราต้อง ต่อยังมีเหมือนเดิมหรือเปล่าใช่ค่ะน้องออนสุดสวยจ๋าน้องออนสุดสวยต่อพัดใหม่เนี่ย แปดพันห้าร้อย นะคะแล้วก็ ย้ายตราวีซ่าได้ถ้าเกิดว่าน้องมีตราวีซ่าอยู่ในอยู่ในพาสปอร์ตเล่มเก่าเนาะอันนี้ก็ย้ายตราวีซ่าให้ได้ด้วยนะคะเป็นวีซ่าประเภทอะไรอะประเภทติดตามคู่สมรสหรือว่าวีซ่าท่องเที่ยวก็ย้ายให้ได้วีซ่าทำงานอะไรเงี้ยก็ย้ายให้ได้นะคะถ้าทำเล่มเก่าเล่มใหม่เนี่ยมีอยู่มีอยู่น้องคนหนึ่งของน้องสุขสันต์เนาะที่ทำพาสปอร์ตเล่มใหม่แล้วแล้วก็วีซ่าหมดวันที่ยี่สิบเก้าเมษายนน้องยังไม่มาเอาเลยอ่ะพี่จิ๊บก็เป็นห่วงอยู่นะเพราะว่าเอ่อก็เห็นใจอยู่อะค่ะเพราะมันเกินเวลาต่อวีซ่าเราด้วยโดนปรับไปหลายวันแล้วเนาะน้องแสนเทมของสถานทูตลาวปิดไหมคะที่ขอนแก่นที่ขอนแก่นวันนี้ปิดนะคะแต่พรุ่งนี้ก็เปิดแล้วค่ะที่กรุงเทพก็เปิดนะคะพรุ่งนี้น้องไก่ซ้อนสวัสดีจ้าน้องเดฟ เดฟสิทธิ์ใช่ไหมคะถ้าจดทะเบียนสมรสไทยลาวต้องจ่ายเท่าไหร่ครับน้องเดฟสิทธิ์สิทธิ์ สิทธิ์เถือใช่ไหมคะขอโทษนะคะอ่านผิดหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจก็ทักแชทมาด้วยนะคะทักแชทมาทางกล่องข้อความแต่ละแขวงไม่เท่ากันค่ะขอบคุณน้องอดิศรมากนะคะรักษาสุขภาพน้ำเด้อเจ้าของพื้นที่ไหนก็มีความเสี่ยงทุกที่ค่ะใช่ค่ะก็ขอให้ทุกคนเนาะดูแลในพื้นที่ของตัวเองเราก็รู้อยู่แล้วเนาะว่าเราตรงไหนที่เราจะปลอดภัยตรงไหนที่ไม่ปลอดภัยก็ขอให้สิ่งเสี่ยงเลี่ยงๆไว้นะไม่ใช่สิ่งเสี่ยงน้องน้อยสบายดีจ้ามาทันเหรอคะน้องน้อยจันทรังสีมาทันน้องแสงเทียนสถานทูตลาวอันนี้เนาะพี่จิ๊บตอบแล้วเอาเป็นว่ามา วันนี้มีคนขอใบรับรองสถานทูตมาพี่จิ๊บก็ยื่นให้แล้วนะคะพรุ่งนี้ก็คงจะได้รับเนาะก็ ดีใจดีใจแล้วก็ต่อน้องที่จะอยู่ต่อก็ส่งพาสปอร์ตมาได้นะคะแต่ว่าถ้าต่อที่ไหนก็ให้เขาดูแลดีๆเนาะเพราะว่าแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันบางที่เขาอาจจะไม่ดูแลรับผิดชอบเราแต่ว่าของพี่จิ๊บก็ดูแลให้ตลอดตลอดกันอะไรอย่างเงี้ยด้วยเนาะผมอยู่สมุทรสาครใส่แมสตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยพอไปไหนเจ้านี่จะจำ <laughs> จ้าน้องน้องต้นกล้าวสุนะเอาไว้เอาไว้หนีเจ้าหนี้ได้ด้วยใช่ไหมแมสเอาละเอาละน้องต้นกล้าชอบมาทำให้พี่จิ๊บขำนะคะชอบน่ารักน่ารักโอเคดูแลตัวเองด้วยจ้าเด้อค่ะเดี๋ยวพี่จิ๊บก็จะไปแล้วมันก็เป็นเวลาที่สมมาพาควรแล้วเนาะครึ่งชั่วโมงแล้วจ้ะไปแล้วไปแล้ว วันนี้ก็เปิดเพลงฟังเพลงตลอดตลอดแล้วก็คิดถึงอยู่ว่าเอ๊ะ เราจะมาทำคลิปลง YouTube แล้วล่ะเราจะต้อง เนาะเพราะ YouTube เนี่ยคนดูเยอะมากอย่างลูกชายเนี่ยมาดูกันโอ้โหย อ่ะเปิดเพลงนี้ให้ฟัง <laughs> สาวสาวสาวไปกันนะจ๊ะ <laughs> เอาแบบว่าให้เราขำๆหัวเราะหัวเราะกันทุกวันเนาะแล้วก็จะได้ ลืมลืมอะไรไปไม่ต้องไปสนใจอะไรมันมากแล้วก็ ฟังหูไว้หูอันไหนจริงอันไหนไม่จริงก็เช็คเช็คเอาเนาะน้องสาคือเอ่อฝันดีค่ะยังไงมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะแล้วก็วันนี้พี่จิ๊บใส่เกงก็สีสวยสวยสีส้มพูนะจ๊ะน้องปะปุ้ยใกล้จะต่อจะได้ต่ออีกแล้วใช่ใช่เดี๋ยวยังไงน้องปะปุ้ยก็ส่งมาให้มันให้มันเผื่อเผื่อเวลาให้พี่จิ๊บหน่อยนะอย่ากระชั้นชิดนะเดี๋ยวจะได้ถึกปั๊บอีกด้วยจ้ะ <laughs> ไปแล้วรักคือฝันไปไปฝันกันก่อนนะจ๊ะ สี่สิบห้า ล้านคนนะจ๊ะ พรุ่งนี้มาเจอกันใหม่เนาะ มาให้กำลังใจกัน แล้วก็มาอัปเดตอะไรข้อมูลดีๆ ใครมีข้อมูลดีๆ ฝากร้านอะไรก็ฝากได้นะคะ บางคนมาฝากส่งเงินไปลาวเงี้ยก็โอเคเลย <laughs> เนาะ บางคนอยากจะส่งเงินไปลาวจะทำยังไง มีคนมาถามพี่จิ๊บจะส่งของไปลาวทำยังไง คือช่วงแรกๆพี่จิ๊บก็จะช่วยได้อยู่หรอก แต่ถ้ามาฝากเยอะเรา เราไม่ไหวอะค่ะ คือถ้าฝากน้อยๆก็พอได้เป็นเอกสารเป็นของเล็กๆน้อยๆ ถ้าแต่ถ้ามาฝากเป็นกล่องใหญ่เบ้อเร่อเทอแบบว่าโอ้ไม่ไหวค่ะ พี่จิ๊บก็มีหลายอย่างต้องทำเนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจบไลฟ์เดี๋ยวพี่จิ๊บโทรหาน้องดาก่อนนะจ๊ะ ไปละจ้า อันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณาแต่ว่าดีต้องบอกต่อนะคะ <laughs> ไปละจ้า สวัสดีค่ะ